ขอเชิญนางสาวสุภชาพรหมณี ขึ้นอภิปรายค่ะ
ก่อนเดี๋ยวก่อน กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวสุภชา พรหมณีเป็น ผู้ค้านคนที่สองค่ะ ดิฉันยังคงไม่เห็นด้วยกับการเปิดทรงผมเสรีค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ เมื่อเราก้าวเข้ามาสู่สถานศึกษาของโรงเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเคารพกฎของโรงเรียนค่ะ ในใบมอบตัวแน่นอนว่ามันจะต้องมีกฎทุกอย่างที่เราจะต้องทำตาม และกฎทรงผมก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เราจะต้องยอมรับและทำตามกฎระเบียบที่ต้องทำตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเป็นสังคมขนาดกลางที่มีคนประมาณ 100 ถึง 1,000 กว่าคน โรงเรียนไม่ได้มีเราแค่คนเดียว ถ้าเราทำตามใจตัวเอง เราต้องการให้ทรงผมเป็นแบบนี้ ทรงผมเสรี แล้วคนอื่นล่ะคะ แล้วเขาจะทำตามเราไหม เขาจะทำให้มันไปเป็นในทางเดียวกันได้ยังไงคะ กฎทรงผมมีเพื่อให้เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ มีความเป็น unity แล้วก็ดำเนินทุกอย่างไปในทางเดียวกันค่ะ ถ้ามีหนึ่งคนย้อมผมสีชมพูนีออนขึ้นมา แล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะ ที่เห็นว่าเขาทำเขาจะไม่อยากทำตามเหรอคะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านการ support ของกำลังผู้ปกครองอีกค่ะ มันจะต้องไปเดือดร้อนผู้ปกครองให้ไปกู้คนอื่นเขามาสำหรับคนที่ไม่มีเงินค่ะ และดิฉันขอค้านเรื่องโรงเรียนต่างประเทศมีกฎเรื่องทรงผมนะคะ พวกเขาเปิดทรงผมเสรีก็จริง ถึงแม้ว่าโลกของเราจะเปลี่ยนไปแล้วก็จริง แต่ว่าคนไม่เปลี่ยนค่ะ ประเทศของเรายังคงมีวัฒนธรรมที่ล้าหลังอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆเริ่มเปลี่ยนจากคนก่อนค่ะ ถ้าเราเรียกร้องที่จะให้ทรงผมเสรีขึ้นมาแล้ว แน่นอนว่ามนุษย์มีความต้องการที่ไม่สิ้นสุด เราก็อยากที่จะให้เปิดความเสรีทางด้านต่างๆขึ้นมาอีก ถ้าทรงผมเสรีแล้วก็จะมีอยากให้ต้องการเปิดเสรีเรื่องเครื่องแต่งกายหรือว่าอะไรก็ตาม 1 2 3 4 ตามขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าทรงผมเสรีขึ้นมาจริงๆ แล้วทุกคนต้องการให้ทุกอย่างเสรี ลองจินตนาการตามนะคะ ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น โรงเรียนจะวุ่นวายไหม แค่เรื่องทำผม แค่เรื่องทำตามกฎทรงผมเรายังทำไม่ได้เลย แล้วถ้าเราโตไปไปเจอโลกที่กว้างขึ้น คนที่มากขึ้น เราจะทำตามกฎของโลกได้ยังไงคะ เพราะฉะนั้น ดิฉันยังคงไม่เห็นด้วยกับเรื่องกฎทรงการเปิดทรงผมเสรีค่ะ ขอบคุณค่ะ